เจ้
เอ้าเอื้อยหวัดดีครับ ไสคือว่าลางานบ่ได้
พอดีหาคนมาเฮ็ดงานแทนได้น่ะ อะ นี่ของฝาก
ขอบคุณครับเอื้อย ว่าแต่คือซื้อมาหลายแท้ครับ ของที่เอื้อยส่งมาให้ก็ยังบ่ทันเบิดอยู่
เออ โดนๆเทื่อเอื้อยได้มา แล้วแม่ล่ะ
แม่นอนอยู่ในห้อง ผมก็เลยออกมาเฮ็ดเวียก เดี๋ยวผมไปบอกแม่ให้
บ่ต้อง บ่ต้อง ให้ลาวพักซะ
ซั้นก็เข้าบ้านก่อนเถาะ เอาของไปเก็บนำ
แล้วสวนเฮาเป็นจั่งใดแหน่ล่ะ
กล้วยกำลังเป็นหน่วยเลยเอื้อย เดี๋ยวมื้อแลงผมสิพาไปเบิ่ง
ก็ดีคือกัน เอื้อยสิได้เปิดหูเปิดตา บ่ได้มาโดนแล้ว
เอื้อยนั่งพักก่อนเด้อครับ เดี๋ยวผมเอาน้ำมาให้กิน น้ำครับเอื้อย
ใจมาก แล้วเบสล่ะ
มาแต่หอมื้อวาน มื้อนี้คือสิกลับไปอีกแล้วล่ะ อยู่บ้านบ่ค่อยติดดอกตั้งแต่เรียนมหาลัย
เออ กำลังสิออกไปหา
นั่นเด้ มันมาพอดี
หวัดดีครับเอื้อย เอื้อยมาเทื่อนี้หยุดจักมื้อล่ะ
หยุดสองมื้อ
คือได้หยุดหน่อยแท้ ว่าสิให้พาแม่ไปเที่ยวอยู่
มาเที่ยวหน้าเอื้อยก็สิพาลาวไป ช่วงนี้รถหลาย
โอ้ย แม่ลาวคือสิบ่อยากไปไสดอก แม่ลาวก็เฒ่าแล้ว ไปไสมาไสก็ยาก ลาวแฮ่งแต่ปวดแข้งปวดขาอยู่
แล้วก็ได้ซื้อของมาบำรุงแม่ตามที่ผมบอกบ่ล่ะ
เอื้อยบ่ได้ซื้อดอก ราคามันแพงโพด ก็เลยซื้อผลไม้มาแทน
แพงอยู่ไส บ่อยากซื้อก็ว่าแน่ ว่างๆก็เข้าเมืองไปซื้อที่นอนใหม่มาให้แม่แหน่ซุมื้อนี้เพิ่นมีแต่จ่มปวดหลังอยู่ เออเอื้อย อาทิตย์หน้าผมสิจ่ายค่าเทอมแล้วเดะ
จักบาทล่ะ
12,000นี่ล่ะ
จ่ายช้าแหน่ได้บ่ เพราะว่าเงินเดือนเอื้อยบ่ทันออก
จ่ายช้าบ่ได้ดอก คันจ่ายช้ามันสิเป็นคือปีว่างหั้นผมเกือบบ่ได้สอบเลย
ปีว่างหั้นนั่นเอื้อยเลาบ่ได้จ่ายช้าดอก แต่โตนั่นเอาเงินที่เอื้อยให้ไปเล่นเบิด ซื้อแต่ของฟุ่มเฟือยแนวบ่อิ่มท้อง
ก็คนเรียนมหาลัยมันก็มีค่าใช้จ่ายบ่คืออ้ายดอก จบแค่ม.3อะ
เบส
อย่าเว้ากัน ฮัลโหลค่ะ ค่ะค่ะเดี๋ยวสิฟ้าวหาไปคืนเด้อค่ะ ขอเวลาอีกจักอาทิตย์แหน่ ขอบคุณค่ะ
เขาโทรมาทวงหนี้อีกแล้วบ่
เบส
เอื้อยไปเฮ็ดงานจั่งใดบ่มีเงิน เหลียวไปเบิ่งคนอื่นแหน่มันมีทั้งบ้านมีทั้งรถหันมาที่เอื้อยอิหยังมีแต่หนี้
เบส เอื้อยมาเมื่อยเมื่อยไปพักผ่อนกินข้าวกินน้ำสา ป่านนี้แม่เพิ่นคือสิตื่นแล้วล่ะ ฝากเอาน้ำเอายาให้แม่กินนำเด้อครับ คือเว้ากับเอื้อยจั่งซั้น สิเว้าหยังก็คิดแหน่
เว้าอิหยัง
ก็ที่เว้าใส่เอื้อยว่างหั้นนั่นล่ะ
อ๋อ เรื่องที่ว่าเอื้อยบ่มีเงินนั่นบ่ก็เอื้อยบ่มีเงินอีหลี กลับมาบ้านแต่ละเทื่อบ่เห็นสิมีเงินมีทองเลย ขอก็ยากยาก
ที่เอื้อยบ่มีก็ญ้อนไผล่ะ สิบอกให้ที่เอื้อยเฮ็ดงานแล้วบ่มีเงินบ่มีทองเก็บนั่นก็ญ้อนเอื้อยต้อง support คนรอบข้าง บ่ว่าสิค่าน้ำค่าไฟ หรือว่าค่าพาแม่ไปหาหมอก็เงินเอื้อยทั้งนั้น
ช่วงนี้ก็เบิ่งแม่ดีดีแหน่เด้อ เดี๋ยวเงินออกเอื้อยสิพาแม่ไปตรวจอีกเทื่อหนึ่ง
ครับ
เอาไว้แต่ซื้อหยังให้แม่กินเด้อ ส่วนค่ายากับค่าใช้จ่ายเวชเดี๋ยวเอื้อยโอนมาให้ทีหลัง
บ่ต้องดอกเอื้อย ผมก็พอมีอยู่ เอื้อยเก็บไว้ใช้ซะ
เอื้อยบ่ได้ใช้หยังหลายดอก ให้โตเอาไว้ใช้ยามจำเป็น แต่เอื้อยก็ต้องขอบใจโตนำที่ออกจากงานมาดูแลแม่แทนเอื้อย
ขอบคุณครับ เอื้อยเฮ็ดงานเมื่อยเมื่อย เอื้อยก็ซื้อของกินแซ่บแซ่บกินแหน่เด้อครับ อย่าเป็นห่วงแต่คนอื่นหลาย ผมเป็นห่วง
เอื้อยยังแข็งแรง สิฟ้าวเก็บเงิน สิได้มาอยู่นำแม่เร็วเร็ว ฮัลโหล
ฮัลโหลเอื้อย โอนเงินให้แหน่ สิเฮ็ดงานกลุ่ม แล้วก็จ่ายค่าชุดสาขานำ
จักบาทล่ะ
ประมาณ5,000นี่ล่ะ
อาๆ เดี๋ยวมื้อแลงเอื้อยโอนให้
ครับ
ถ้าโตว่างนั่น โตก็มาเยี่ยมมาดูแลแม่แหน่ บ่แม่นอยู่แต่หอ หน้าที่ของการดูแลพ่อแม่นั่น บ่แม่นหน้าที่ของคนคนเดียว แต่มันคือหน้าที่ของลูกลูกทุกคน